Put your hands up yeah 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 ไม่ได้เทียมแต่ดื้อได้ไหม Put your hands up yeah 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 อยากให้โตก็ต้องเชื่อใจ Yeah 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 ไม่ได้เทียงแต่ดื้อได้ไหม Yeah yeah yeah
ไอเบา
อยากให้โต
แล้ววันนี้เรามาทดสอบ skill influ ใช่
Baby Cheese Baby Cheese
แกะเลย
แล้ว Baby Shark อะ
แล้ว Baby ดีเป็นไง Baby ดี
Baby ดี
โอ้ยก็คิดว่า เดี๋ยวก่อนเหมือนพิซซ่าเว้ย
อันนี้มันไม่ค่อยมี carb เท่าไหร่
พูดไม่เพอเลยมี carb หน่อยดิ
สวัสดีครับพบกับรายการ AIBAO All-Rounder วันนี้เราอยู่กับ EP ที่ 6 กันแล้วนะครับผม
ใช่
แล้ววันนี้เรามาทดสอบ skill influ ใช่
influ มันเป็นยังไงนะฮะ
ก็เป็นแบบว่าขายของขายอาหารเนี่ยแบบว่าพวกลองชิมอะไร
รีวิวอาหาร
อันนี้เรารีวิว
โซเชียล
ถูกต้อง
ดูสิเรามีวันนี้เรามาลองอะไรกันหลายอย่างเลยวันเนี้ย
ได้ข่าวเนี่ยเป็นของฮิตตัวท็อป TikTok ถ้าเกิดเปิด TikTok จะซื้อเนี่ยต้องเนี่ยของพวกนี้ทั้งหมดเลย
เนี่ยผมเห็นอันนี้แล้วผมแบบจำได้เลยว่าที่เขากินกับไอ้นี่
เคยเห็นใช่ไหมเคยเห็น
แล้วจิ้มเบคอนอ่ะ
ค่อยๆพูด ที่เคยเห็นอันนี้
เกี๊ยวกรอบใช่ป่ะ
อ่ะมองกันตาเปล่าข้างหน้าเนี่ยมีใครรู้จักบ้างอ่ะมีรู้จักเปล่า
ก็รู้จักอันนั้น
จะ
ไม่รู้อ๋อรู้จักอันนี้ด้วยเนี่ยช็อกโกแลตดูไบ
ผมเคยเห็นแค่นี้
ดูหน้าตา
อ๋อไดฟุกุอะ
ไดฟุกุดูไบ
อุ้ยน่ากินอ่ะ
วันนี้ได้กินของแกรมของแกรม
แล้วพี่คิดว่าใครในนี้ที่เป็นแบบขายของเก่งที่สุดมี skill influ ที่ดีที่สุด
ว่าโยชิโยชิเป็นคนพูดมาก
พูดเก่งแต่พูดมากเนี่ยว่าน้องแล้วเนี่ย
พลังบวกเชิงลบอีกแล้ว
อันนี้ชมใช่ไหม
อันนี้ชมนะ
แล้วพี่ว่าใครเก่งสุดในนี้
สำหรับผมอ่ะผมว่าพี่ BM เขามีเสน่ห์เขามี charisma ส่วนตัวแบบเวลามองอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมไม่เอาไม่ทำหน้านี้ไม่ทำหน้านี้ พูดเก่ง
ใช่
ใช่
เอาใจ
เอาใจเก่งพูดมากครับ
สำหรับผมนะผมว่าโยชิคือผมอยู่กับเขามาใช่ไหมพูดแบบพูดเอาใจเก่งใช่
มันคือประจบเหรอหรืออะไร
พูดดี
อ๋อพูดดี
พูดดีเข้าหูลื่นปื๊ด
โอ้มาคิดว่าใคร
ก็ ตอนนี้สับสนอยู่2คนมี BM กับโยชิ
อันนี้เขาพูดมากแล้วได้สาระ
ไม่ได้สาระอะไรเลยในคนนี้ นี่คือพูดไหลไปเรื่อยเลยไม่รู้จบตรงไหนด้วยคนนี้
บางทีไม่ใช่เนื้อหาด้วยนะไม่ใช่สิ่งต้องพูด
ให้โยชิแล้วกันเขาดูมีสาระสุดละ
ส่วนตัวผมก็คิดว่าโยชิเพราะว่าเวลาน้องพูดอ่ะน่าจะแบบเวลาพูดขายของเนี่ยจะแบบลง detail ได้ลง detail ได้ลึกแบบ
นี่ก็ลงได้เหมือนกัน
เดี๋ยวเราดู
รอดู
ผมคิดว่าเนี่ยสามคนเนี้ยพี่ภูมิพี่โยชิพี่บีเอ็มเขาแบบ ไม่รู้อะ
เอา ไม่รู้อะเราลองนี่ก่อนไหม
อันไหนอันนี้เหรอ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้มันคือติดใจของกินเล่นสูตรคืออะไร
พี่เป็นไรพี่
เหมือนลิ้นจี่ปะ
อ๋อมันเป็นเยลลี่ลิ้นจี่รสเงาะหรือเงาะรสลิ้นจี่นะ
ฮะ
เงาะรสลิ้นจี่เหรอ
รสลิ้นจี่
อ๋อ
รสลิ้นจี่
เขาทำเงาะไปใส่ลิ้นจี่ได้ไงอ่ะ
แล้วมันเป็นยังไงวะก็ทำมัน
ก็ต้องลองไง
อ๋อ
จัสตินไม่เข้าใจว่าเงาะกับลิ้นจี่คืออะไร
ไม่ภาษาไทยก็ได้พี่
เงาะมันก็คือเงาะที่มีรสเป็นลิ้นจี่
โอเคโอเคเข้าใจ
แกะเลย
มาแกะ
สัมผัสแบบเป็นเงาะ
เฮ้ยดมเราต้องดมกันดมกันดมกัน
กลิ่นเป็นไง
กลิ่นเหมือนไอ้มะม่วงตากแห้งอะ
เดี๋ยวเขามันคือเงาะกับลิ้นจี่มะม่วงตอนไหน
มะม่วงตอนไหนวะ
ผมดมแล้วมันเหมือนมะม่วงที่มันแบบตากแห้งแล้วมันเป็นแข็งๆอะที่เคยกิน
มะม่วงกวน
พี่ดมดิ
มันดูเหมือนเยลลี่อ่ะที่ผมดูอ่ะ texture มันอ่ะทำไมโลกเราทำอะไรยากๆ
พี่ดมพี่ดมแบบ
เฮ้ยเหมือนเงาะกระป๋องอ่ะ
อ่ะเรามาคนละชิ้นแล้วเดี๋ยวกินพร้อมกัน
ได้
เอ้ยอร่อย
เออ
อร่อยอร่อยเหมือนลิ้นจี่เลยอ่ะ
เฮ้ยไม่แย่
อร่อยอร่อยอร่อย
feeling เหมือนแบบกินไอ้เนี่ยกระป๋องแต่ว่ามันมีความแบบมีกลิ่นของลิ้นจี่อยู่ข้างใน
เอาอีกเหรอ
texture มันแบบ
นึกถึงบ๊วย
แม่ตอนแรกผมนึกว่ามันจะแบบเหนียวเหนียวนะแต่ว่ากัดไปแล้วมันนุ่ม
กินง่ายนะไม่มีเม็ดด้วยเพราะเขาออกไปแล้ว
พูดอะไรไม่มีสาระจริงๆเลยว่ะวันเนี้ย
ให้คะแนนคนละเท่าไหร่
เต็ม10ให้สัก 7.5
ไม่ค่อยเข้าปากเอาไปสัก 6.5.87
โอ้โหเลขมันเยอะ
อันนี้ดูชอบนะเนี่ย
เอากลับบ้านก็ได้ลูกเอากลับบ้านก็ได้
มันหวานนะผมให้7แล้วกันมันหวานไปหน่อย
ให้6พอไม่ค่อยชอบสัมผัสมันดูฝืดๆแต่ว่ามันหวานเกินไม่ชอบหวาน
คนนักวิจารณ์
อะไรก็พูดตามตรงอะแบบ
ผมให้8ครับเพราะว่าผมชอบลิ้นจี่มาก
แต่มันคือเงาะไม่ใช่เหรอ
รสชาติมันคือแบบของเงาะกระป๋องเลยแค่ทำให้แห้งแล้วก็ใส่กลิ่นของลิ้นจี่เข้าไป
ใช่ใช่
สำหรับผมผมให้ 7.5
นี่อะไรที่มันแปลกๆหน่อยเนี่ยอะไรอ่ะ
พลาสติกอะไรอะ
อ๋อนี่
จุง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 
เป็นบารานาดีเบเรชีอันนี้สินค้า import นะเนี่ย
ชีสไงชีสเป็นแผ่นปะมันคืออะไรนะ
อ๋อที่มันเป็นพลาสติกกินได้ใช่ปะมันอันเดียวกันไหม
ไม่อันนั้นมันชีสแต่อันนี้มันเป็นปูอ่ะ
อันนี้อะไรรสอะไร
แกะเลยนะ
แกะเลยครับ
ปูได้ปะเนี่ย
โชว์ยังโชว์ยัง
อ่ะฉีกไปแล้ว
แกะเลย
มา
โอ้ยโอ้ย
กลิ่นปูเลย
จมูกจัด
มันเป็นพลาสติกมันเป็นพลาสติก
พลาสติก
พลาสติกกินได้
เปิดด้วยนี่นะ
มาเดี๋ยวเรามาเปิดด้วยปู
มาคนละชิ้นปู
ชิ้นมาไป
ปู
กินแล้วต้องเป็นปูแล้ว
มันเป็นแบบนี้หรอ
เฮ้ยช่วยยิงนี้ไม่ออกอ่ะขอดอกละไม่แย่ไม่แย่
ทำไมต้องเสียงสูง
มันเหมือนกระดาษอะแต่ว่าแบบมัน
ไม่ได้ทำมาจากพลาสติกนะแต่แบบว่าลักษณะอะไรเงี้ยคล้าย
ๆรสต่อไปรสอะไร
รสต่อไปมาร
สของกีตันรสปลาหมึก
กลิ่นแบบทะเลเค็มอ่ะ
ดูมันหน่อยยุ้ยดิ
ไม่หมด
ไอ้ภูมิไปทำหน้าตาแล้วนะ
รสชาติเหมือน
อร่อยครับพี่คือแบบเหมือนแบบเคี้ยวพลาสติกอะแบบ
เหมือนปลาหมึก
ก็มันคือพลาสติก
ทำไมผมกินแล้วก็รสชาติเหมือนไข่ปูอะ
ชอบนะนี่ชอบ
ผมว่าอันเนี้ย
อันนี้อร่อย
ผมชอบอันนี้มากกว่าปูนะ
อันนี้รสอะไร
แต่ว่าอันนี้
เราค่อยมาเรตติ้งไหม
มองตาเปล่าแล้วมันดูแบบ มีความเผ็ดมากเลยนะ
อะไรชีส
แต่ดูหน้าปกดิ
มันคืออะไรอ่ะ
ดูชีสดูไม่มีพริกไม่มีอะไรนะแต่ดูข้างในกันดิ
เฮ้ยนี่มันมีติดพริกอยู่
เหมือนต้มยำเลย
สีมันต้มยำเลย
เหมือนอะไรนะคาโบนาร่าหลุนปู
ฮะอะไรคือหลุน
เป็นการทายที่แบบมีประโยชน์
แปลกจังวะ
บอกไม่ถูกว่ะ
เดี๋ยว
บอกหน่อยบอกกันหน่อยเลยอย่างเงียบเลย
ความเงียบดังที่สุด
อาจจะไม่ค่อยถูกปากเราแล้วเท่าไหร่เนี่ย
รสไก่นะครับ
chicken
ไก่อะไรอ่ะ ผมชอบนี้เลยละ
กินแล้วเป็นไก่มันอยู่
เรามาเรตติ้งกัน
รสชาติอ่ะ
เอาเป็นรสที่ชอบของแต่ละคน
ไม่มี ชอบส่วนนี้คือปูแต่ก็ไม่ชอบ texture อยู่ดีพอตอนเข้าปากไปที่แรกนึกว่าเคี้ยวถุงแบบก๊อบแก๊บแบบ แล้วก็แบบรสชาติค่อยๆออกมาผ่านผงไง
ผมเล่ามี story เหรอ
ชิ
มันแปลกอ่ะเหมือนรสชาติที่ไม่เคยลิ้มรสอ่ะ
ลิ้มลองพี่
ก็แต่เราผมมาไก่กินได้สุดอันอื่นอาจจะยังเข้าไม่ถึงอ่ะ
ผมก็ชอบไก่เหมือนกันดูเป็นอาหาร
โอ้กว่าจะพูดได้แต่ละคำ
ไก่ดีสุด
ใครที่อยากกินนะครับสามารถ F มาได้เลยนะครับต่อจากอันนี้นะครับถ้าให้เลือกผมเลือกเป็นชีสครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบ
ของแปลก
รสชาติ เพราะผมแปลกมันแปลกๆแล้วกลิ่นมันก็แปลกแล้วก็ texture มันก็แปลก
สรุปชอบเพราะอร่อยหรือชอบเพราะแปลก
ชอบเพราะแปลกแปลกก็ไม่แปลกปากอ่ะเจ้าอ๋อเจ๊
ก็เหมือนที่พูดต้นรายการไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้ไม่มีสาระอะไรเลย
เฮ้ยดูดิคุณมีอะไรสารใส่อะไรอะไร อะไรด้วยอ่ะ
แต่คิดว่าไม่รู้ว่ารสปูมั้ง ปูอร่อยสุดละ
ชอบปู
ทำไมชอบปู
ไม่รู้ว่า
จะติดพูดคำว่าไม่รู้ไปกี่คำแล้วครับ
มันอร่อยอะครับใช่
อร่อย
ชอบปลาหมึกมันดูเป็นปลาหมึกสุดละ
ทำไมผมกินแล้วผมแบบมันเหมือนไข่ปูอะ
ลองอีกลองอีกลองอีก
เจอกัน
พอแล้วมั้ง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ทำมาเถอะ
ผมอยากกินเนี่ยผมเอานี้เลย
อยากกินเหมือนกัน
อันนี้เคยเจอใน TikTok
อ๋อมีสองรสเหรอ
มีสองรสแต่รสชีสกับรสอะไร
มี รสลาบ
แซ่บอุ้ยอยากลองวิงแซ่บ
อันนี้ลาบ
มาเปิดเลย Let's go
ขอชีสก่อน
เรามาชิมชีสก่อนไหม
ฉีกปะ
อ้าว
ว้าว
อุ้งง่ายกว่าที่คิดแล้วแข่งในถังไหมแล้วแข่งในถังไหมเรา
กินก่อนได้ไงอ่ะ
มันไม่รอเลย
ก็เป็นเกี๊ยวกรอบๆรสชีส
เคี้ยวให้มันหมดปาก
มา อร่อย
สมคำล่ำลือ
อร่อย
เขาทำอร่อยมาก
เขาไปใส่น้ำตกเนี่ย
ใส่น้ำตก
อันนี้ผมให้9
เหมือนกันให้9
นี่กินเพลินมากอ่ะ
ให้เท่าไหร่เอ็ม
ผมให้รสเด็ดเลยอร่อยมาก
อันนี้ให้9
ให้8มันออกแนวรสชาติก็หาได้ทั่วไปอ่ะ
ถ้าแบบพี่เขายังไม่เอาไปเก็บก็คือกินหมดเลยนะ
แต่เรากินได้เรื่อยๆ
อันนี้บ้าง
รสวิงแซ่บ
3
2
1
มาเด้อทำกันเด้อข้าวเหนียวมาข้าวเหนียว
เฮ้ย
ให้10อันนี้ผมให้10
อันนี้ให้10ให้10
วิให้10เลยเนี้ยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อันนี้อร่อย
เลยกีตาร์ให้เท่าไหร่
ผมให้7แล้วกันผมชอบชีสมากกว่า
ผมให้8.5
ให้9ดีกว่าชิ้นนึง
อันนี้ด้วย นี่
อันนี้
ฮิตมากแต่อันเนี้ยมันเป็นบะหมี่จริงๆเนี่ยเขาเขียนว่าพร้อมทานเราไม่ต้องต้มเลยนะ
ถ้าเปิดกินได้เลยดิเหมาะสำหรับคนขี้เกียจแบบ BM เลย
เกียจแค่เดินใจเลย
เปิดเปิด
ดีๆ
เขามีอ่านเนี่ย
พี่นะ
ฉีก
ว้าวมาก
พี่ระวังบาดนะ
โอ้มันเป็นน้ำอย่างนี้อ๋อ
แล้วก๋วยเตี๋ยวอยู่ไหนอะ
ซอสหม่าล่า
ไม่แล้วเส้นผมอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงวิธีทำเนี่ย
นี่มันซอส
พี่นี่ไงเส้นเนี่ยเส้นสีดำๆเนี่ย
ระหว่างที่เถียงกัน
โอ้
นี่ไงเขาบอกเทียนี้ก่อน
โอ้โหแม่
คืออันนี้เราปรุงมาแบบเผ็ดอันนึงแล้วก็แบบไม่ได้ใส่ซอสเผ็ด
อันนี้ไม่ใส่ซอสเผ็ดนะครับ
เราใส่ซอสเผ็ดดีกว่าไหม
หม่าล่า
ดมกัน
โอ้โหกลิ่นมันเผ็ดมากอ่ะ
ไม่กล้ากินอ่ะ
เออกินนี้ไม่กล้ากินเอง
ไม่เป็นไรผมจะเป็นคนพิสูจน์เองเพื่อทุกคนนะครับ
อ่ะเอาเลยเอาเลย
มันดูแปลกๆนิดนึง
ป้อนมา
อธิบายไม่ถูกอ่ะ
เอาก่อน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 
No no
กัด
ขอเผ็ดก่อนแล้วกัน
เป็นไง
เฮ้ยอ้วกวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เรียกโรงพยาบาล
ล้างล้างล้าง
ไปไหนน้อง
ไม่มันจะเผ็ดแต่มันไม่เผ็ดอ่ะ
ลองอันเนี้ย
ไม่มันชาหรือเปล่า
พี่ลองดมกันเฮ้ยครับหนีครับหนีครับ
ชามันชา
พี่ต้องดม
โอ้พี่ภูมิ
ภูมิเอาไปนั่งกินข้างหลัง
เผ็ดเผ็ด
อ่ะ rate แบบพริกนะผมให้ 6.5
6
ให้5พอเพราะว่ามัน
ผมให้4เพราะว่าอันนี้กินได้ถ้าผมหิว
อันนั้นกินให้ดูหน่อย
ได้กินไปแล้ว
ถ้าหิวกินหมดอยู่แล้วคิดตัน
อันนี้ผมยังไม่ได้ชิมแต่น่าจะอร่อยเหมือนกันให้4แล้วกัน
4แล้วกันแบบว่ามันอาจจะไม่ค่อยถูกปากแบบเหมือนมาม่าที่ไม่ได้ใส่ซอสอ่ะมันคือมันไม่มีรสชาติแต่อันนี้มันมีรสชาติไงไอ้นั่นมันมีเหมือน
รสชาติมันสาหร่ายป่ะพี่
ใช่
ชอบความที่ใส่หม่าล่าเข้าไปให้แบบ10 10เลย
ให้10เลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
10เลยเพราะแบบคนชอบกินเส้นไง
แซ่บ
เราข้ามมานี่เลยไส้กรอกบ้านเราไส้กรอกแดง
อันเนี้ยผมเคยเห็นใน TikTok เขาบอกว่ามันกรอบมากแล้วมันกินเล่นเพลิน
แกะเลย
โอ้มันแถบเลยอ่ะ
เรามาลองรสลาบกันก่อนไหม
เออรสลาบก่อนมา
นี่มันก็เป็นไส้กรอกแดงแบบไส้กรอก
กลิ่นไส้กรอกแดงมากอ่ะ
กรอบมาก
ไม่ค่อยได้รสลาบอะไร
ไม่ค่อยเนาะแต่ว่า
แต่ได้กลิ่นนะมา
ลองรสใหม่รสใหม่
ต่อไปปาปริก้ามา
เฮ้ยห้ามอะไรดิเอาสารใจเย็นพี่
นี่ก็กรอบๆเหมือนกัน
พี่จอยเท่าไหร่ครับ
7ผมให้7
7.5
ผมให้6พอว่ายังไม่ได้รสชาติ
ใช่
ผมให้6เหมือนกันครับ
ผมว่าให้6ครับมันยังแบบไม่ถึงรสเนาะขนาดนั้น
เออ
หกเหมือนกันครับ คือมันแบบมันก็เหมือนไส้กรอกแดงที่มันทำให้กรอบเฉย
อันนี้ดีกว่ามา
จัดไปเยลลี่
อันนี้มันคือเยลลี่แบบ
เราสุ่ม
อันนี้แบบเหมือนแบบตอนโรงเรียนอ่ะ หน้าโรงเรียนขายหน้าโรงเรียนอะ
อันละ5 บาท3 บาท10 บาท
มันคืออะไรอ่ะ
ที่ทีมงานเอาไหมครับร่วมรบร่วมตายกับผมกันดีกว่าปะ
มันได้รสส้ม
เฮ้ยผมน่ากินอ่ะ
สตรอเบอรี่อ่ะ
ผมได้เป็นไอ
ผมได้ดาวนี่
Peppa Pig ไอโทโบปะเนี่ยใช่ Peppa Pig
เฮ้ยอะไรวะ
ที่มันร้องจู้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 ในรถอะ
อันนี้คืออะไรใครก็ได้ช่วยคิดดิ
อันนี้คือแม่เหล็กมีบวกกับลบ
ไม่กิน
หนอนหนอน
ถ้าใครจะกินกับผมก็ต้องแบ่งกันนะ วิวดูเลยว่ะกินแล้วเป็นแบบพีชอะ
หาคนเข้าห้องน้ำ
อร่อย
มันเหมือนขนมผมเคยกินตอนเด็กผมจำไม่ได้มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นพีชอะที่แบบมีอยู่ในกระปุกของมันอยู่แล้วอะ
อะไรวะ
ว่ามันนอนไม่หลับแน่คืนนี้เพราะมันไม่ได้คำตอบ
ของพี่เบมคืออะไร
คือมันเป็นรูปโค้กแต่ว่าอันเนี้ยสตรอเบอรี่
เอ้า
หน้าของผมมันเหมือนแม่เหล็ก แต่ว่ารสชาติมันเหมือน mix berry อ่ะ
เคี้ยวสนุกสนุกอ่ะมันรสชาติอาจจะแบบหวานหวาน gummy gummy
ของผมได้เป็นอันนี้โยเกิร์ต
ใช่
อันนี้เป็นแบบสตรอเบอรี่ครับ
มีไส้ด้วยก็ไอที่เรากินอ่ะเนี่ยมันแค่
บางรสชาติเรามี
บางรสชาติ
หนึ่งสอง
น่าจะมีอีกหลายรสชาติเลย
มันมีอีกหลายรสชาติมากแล้วแต่คนจะซื้อหาซื้อได้ทั่วไปผม TikTok ก็น่าจะมีครับเพราะมันเป็นของ TikTok นะครับผม
นี่
เอาไปลอง
เนี่ย
ไปลองกันได้นะครับผมนั่นแหละไปเราไปอันต่อไปกันเลยดีกว่า
ให้พี่โชว์
อันต่อไปเป็นอ่ะเอานะกันไป
มาเราได้แล้วก็ในซองนี้ก็จะเป็นผลไม้อบแห้งนะ
มีอะไรบ้าง
มันจะมี
วิ่งมาจมูกอะ
ทุเรียนสตรอเบอรี่แล้วก็มังคุดนะครับ
ตีมาเลยคือทุเรียนชัดจัด
มากมาเป็นคนอเลย
ไม่อัดเว้นอัดก้อนเลย
ฟันหักบ้าฟันหัก
ฟันจะแตก
อร่อย
ไอ้กรอบๆเนี่ยผมเคี้ยวฟันตัวเองมังคุดเป็นไงพูดถึงมังคุดกันเลยเอา
มังคุด
มังคุดหวานรสชาติเหมือนพวกแบบผลไม้อบแห้ง
ลูกมังคุดพี่มันไม่น่าส่วนเดียวกับโยชิว่ะ
ของผมสตรอเบอรี่ครับสตรอเบอรี่อร่อยไหมแต่เปรี้ยว
เปรี้ยวเลย
เปรี้ยวเปรี้ยวเลยอ่ะใครกินทุเรียนไปมั่ง
พี่กินทุเรียน
เหมือนกัดคนอจริงแต่คนอแบบกรอบๆมีกลิ่นทุเรียนรสชาติมันจะแบบหวานๆแล้วปลายขมนิดนึง
เคยกัดคนอด้วยเหรอ
เฮ้ย
นี่ต้องไปฟอกไตต่อ
เข้าไปมันละลายแล้วมันเหนอะเต็มปากมันเหนียวมันติดฟันอะไม่ไหวอ่ะ
ให้เท่าไหร่
10
ผมให้6ผมไม่ค่อยถูก
เฮ้ยทุเรียนขอ5พอแต่ว่าเมื่อกี้ผมลองกินไอ้มังคุดไปอร่อยผมให้7
สตรอเบอรี่ผมให้7ครับ
ผมก็ให้7เหมือนกัน
เฮ้ยทุเรียนให้5พอเฮ้ยคีตันคนเขาพิมพ์มาคอมเมนต์บอกว่าอย่าลืมแปรงฟันด้วยนะตอนนี้สารพัดคุกกิ้งในปากเลยมากกินอันนี้คืออะไรวะ
มันเหมือนไข่อะ
ยังไม่ทัน
ใจเย็น
โอ้ย
พี่อันนี้ผมขอพอก่อน
ให้เขาดูไหมให้เขาดู
ใครอยากจะ F ก็เอาไปเลยครับ
เบบี้ชี
แกะเลย
แล้ว Baby Shark อะ
แล้วเบบี้ดีเป็นไงเบบี้ดี
เบบี้ดี
ไปเรื่อยนะมาโอ้ย
ยังโง่นั่งอย่างไกลโอ้ยครบไปดี
แต่ว่าไอ้ชิ้นใหญ่นี่ของใคร ไอ้ชิ้นใหญ่นี่เป็นของใคร
ของพี่ใหญ่
ขอถุงได้ไหม standby ไว้รอหน่อยได้ไหม
ลองซดดิลองซด
ซดดิซด
ลองซดดิ
มันเหมือนน้ำส้มสายชูอะดมดิ
อย่าหกนะ
ขอลองใจก่อน
ใช่ใช่
ใครรู้ว่าอาจจะอร่อยก็ได้ แต่ว่ามันจะไม่แฟร์ถ้าต้องเลือกใช่ป่ะเรามาเป่าฉุบกัน ใครแพ้คือได้ชิ้นใหญ่
ผมไม่ชอบกินผักไง
อย่ามอง
นี่มันไม่ใช่ผัก
อย่ามองอะไรแค่ภายนอก
ต้องลองกินก่อน
แต่ภายนอกอันนี้มันก็
ยาง
เรียกอะไรเขานี่
เฮ้ยช้อนด้วย
โอ้ my god baby baby baby
เอ้ยพี่ของผม
เฮ้ยเดี๋ยว
เราจะกินหมดทั้งคำนะ เรา react สีหน้าให้ทุกคนเห็นนะ เราห้ามพูด
ยังไม่ทันจะกินเลยปากสั่นแล้วเนี่ย
มือสั่นแล้วเนี่ย
กินได้จริงๆใช่ไหมพี่อันเนี่ย
อยู่ไงกัน
อร่อย
มึงกินยัง เร็ว
เอาไม่กินนี่หว่า
แล้วคิดว่า เดี๋ยวก่อนเหมือนพิซซ่าเว้ย นี่โนอิตาเลียโน
แปลกแบบบอกไม่ถูก
พิซซ่าบ้านไหนวะจัสตินบอก
เหมือนกินน้ำส้มสายชูดองอ่ะ
กัดไปตอนแรกอ่ะอาจจะโอเคเคี้ยวครั้งที่สองโอ้โหหนักแล้วเคี้ยวครั้งที่สามเอออร่อยเคี้ยวครั้งที่สี่เออหนักแล้วตอนนี้ก็แบบ
มันเป็นเลเวลอะ
เออ
ให้3พอ
ไม่2แล้วกัน
ให้ประมาณ6กินได้อยู่
ผมให้5มันเรียกครีมชีสป่ะครีมชีสอร่อยนะแต่แบบมันไปตัดกับน้ำส้มสายชูแล้วมันรู้สึกแป๊ดแป๊ดแปลกๆขึ้นมา
ช็อตกินนั้นเมื่อกี้น่ากลัวกว่าไอ้ช็อตบ้านผีสิง Escape Room อะ
5ผมคิดว่าถ้าพ่อผมกินอ่ะพ่อผมน่าจะชอบอาหารคนโตอ่ะ
แนวต่างชาติเขาจะชอบกินใช่ไหม
ผมให้5
เป็นคนไม่ค่อยกินชีสกับครีมชีสอ่ะพอโดนพริกหยวกอร่อยแต่พอโดนชีสปุ๊บไม่ชอบเลยแต่ให้2
อันนี้ใครเคยเห็นบ้างอันเนี้ย
ผม
ไม่
อันนี้มันคือต้นหอมใช่ป่ะจิ้มกับครีมชีส
แล้วก็โรยด้วยเบคอน
เดี๋ยวต้นหอมมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ต้นหอมขึ้นช่ายป่ะ
ใช่หยิบอาวุธแต่ละคน
อันนี้กินได้ใช่ไหมพี่
กินได้กินได้
ไม่แต่อัน
นี้ใครกัดไปแล้วเหรอ
ครีมชีสปกติเขาเอาไว้แบบกินกับขนมปัง
มา
อันนี้แป๊บนึง
โอ้ยไม่หน้าตาเป็นงี้วะไม่เคยเห็นหน้าตาอย่างงี้ว่ะ
เฮ้ยมันต้องจุ่ม
ต้องตักต้องตักต้องตัก
ตักด้วยเหรอ โอ้ยประเทศเรามันขนาดนี้
ประโยชน์ต่อใครเนี่ย
เฮ้ยเบคอนอ่ะเบคอน
ขอเลยถูกปะ
ดีกว่าน้ำส้มสายชูเมื่อกี้
ไม่รู้อร่อยที่เบคอนหรือเปล่ามันดูแบบสิ่งที่เข้ากันเนี่ยมันคือสิ่งที่ถูกต้องเว้ยเนี่ย
อร่อยเนาะ
ครับ
ไม่ก็คืออันเนี้ยมันกินกับผักอันนี้ใช่ไหมมันคืออะไรนะขึ้นฉายฝรั่งนะครับผม
ขึ้นฉายลงไหนครับ
มันจะกรอบๆกว่าอันเมื่อกี้หน่อยเพราะว่าอันเมื่อกี้มันเละเลยแล้วก็จิ้มกับเบคอนเบคอนอร่อยใช่
อร่อยครับผมชอบมากครับอันนี้ 10เลย
ผมอยากร้องไห้ครับ
ผมให้ผมกินได้ทุกวัน
เต็ม10ให้11เลย
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมให้ล้นหน่อย
ไม่คือแบบมองถึงโภชนาการด้วย
พี่ว่าเมนูเนี้ยคิดมาเพื่อแบบแทนพวกขนมปังแทนอะไรป่ะ
บาวขนมปังไม่อันนี้มันไม่ค่อยมี carb เท่าไหร่
พูดไม่พอเลยมี carb หน่อยดิ พอ
สำหรับคนที่ไม่ชอบกินผักนะครับพอผักจิ้มกับไอ้ครีมชีสปุ๊บแล้วก็มาจิ้มกับเบคอนอ่ะมันทำให้รสชาติของผักมันลดลงไปก็เหมือนแบบเป็นการหลอกตัวเองว่าเราไม่ได้กินผักจริงๆเราได้ประโยชน์ไปด้วย
โอเคมาถึงสิ่งสุดท้ายที่เรารอคอยกันมานาน
มาแกเลย
ยื้อโคตรเท่อะ
เพราะว่าเล่นกล้ามไง
หวังอันนี้ไปที่สุด
หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าไดฟุกุทำมาจากอะไร
ทำจากอะไรครับ
ทำมาจาก
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ภูเขาไฟฟูจิ
ที่คนญี่ปุ่น
มาเราทำให้
เฮ้ยใช่เฮ้ยใช่เฮ้ย
น่าเล่นเลย
โอ้
ปวดหัว
ครับยายคิโอ
อ
ร่อยว่ะ
อร่อยนะอร่อยอร่อยเลย
เคี้ยวไปเรื่อย
ไอ้กล่องนี้ไม่มีจริงดิพี่เดี๋ยวพี่กินนี่ไปแล้ว
มันมีรสชาติแบบแปลกๆตรงไอ้
ใช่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 
เฮ้ยเติมปากปากซีดทุกคนเลย
อันนี้อาจจะไม่ใช่ทางของผมผมเป็นทาง
ผมว่ามันอร่อยจากช็อกโกแลตกับไอ้เส้นหมี่
ชอบอร่อยช็อกโกแลตก็แบบไม่หวานเกินไม่ขมเกินแต่ผมคิดว่าสู้อันนี้ไม่ได้อะ แบบ
เอาไป
เอามา
เอากลับบ้านเลยปะ
ผมชอบกินนะไดฟูกุแต่ว่าอาจจะไม่ได้ชอบรสนี้รวมๆอันนี้ก็กินได้อะผมให้ประมาณ7
ให้ ประมาณ7เพราะว่าคิดว่าเอาแบบวันหนึ่งกินได้แค่แบบประมาณชิ้นหนึ่ง มันรู้สึกว่ามันหวานส่วนตัวไม่ชอบกินหวานมาก
ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้
ไปครบทุกอย่างแล้ว
สำหรับวันนี้
โอเคมาเดี๋ยวเรามาเลือกสิ่งที่แบบตัวเองคิดว่าตัวเองชอบมากที่สุดนะครับ
ไม่ต้องถามนะนี่คือชอบอะไรสุดน่าจะชอบอันนี้สุดละจะตินชอบอะไร
อะไรครับ
โอเคชอบเกี๊ยวกรอบชอบเกี๊ยวกรอบ
นี่เลย ไดฟุกุ
ไดฟุกุผมชอบอันนี้สุดเกี๊ยวรสชีสอร่อยมาก
แล้วผมชอบอันเดียวจะติน มันอร่อยมันกลมกล่อม
ชอบด้วยเหมือนกัน
สบายนะเนี่ย
ไม่คิดว่ามันจะอร่อยคิดว่ามันจะแบบผักมันจะมีรสชาติที่แบบแรงเกิน
โอเคจบไปแล้วนะสำหรับ EP 6
ใช่
ใช่
แล้วก็วันนี้การแต่งกายของเราเป็นไงวันนี้เข้ากับสถานที่เสื้อผ้าสวยๆแบบนี้ต้องที่ไหนครับ
ดิเซมบอยครับ
ขอบคุณแบรนด์ดีๆนะครับผมที่ให้พวกเรามาใส่เสื้อผ้ากันนะครับถ่ายคลิปแม่
ไม่ว่าจะเป็นลายปักแบบจัสติน หรือว่าผ้าเกรดพรีเมียมแบบนี้ สวยทุกลายครับก็อย่าลืมไปรีบซื้อกันได้นะครับแบรนด์ดิเซมบอยครับ
ใส่สบายสุดๆ
สบายจริง
ฟินๆเลย
แล้วก็สถานที่เหมาะแบบนี้เนาะให้เรามาถ่ายทำก็ขอบคุณนะครับสถานที่สวยแบบนี้มานีมีใจโฮมสเปซนะครับอยู่แถวลาดพร้าว 71 นะครับผมก็ สามารถ ติดตามนะครับได้ที่ทุกแพลตฟอร์มเลย Facebook IG TikTok หรือว่า Google Map นะครับผม
ถ่ายรูป
มานีมีใจ Home Space Search มาเลยครับ
ใช่
ที่นี่สวยจริงแบบเหมาะกับ
สวย
ใช่
แบบวันไหนเราควรแบบเช่า
มานอนอะ
ที่นี่แล้วไม่แล้วเรามาถ่ายรูปกันอะไรแบบนี้หารกันอะ
มานอนอะ
อ่ะตะกี้เรามีความแบบไปแอบถ่ายรูปกันมาอุ้ย
ใช่
กล้องนี้ไม่ต้องปรับเลย
เดี๋ยวรอลงเดี๋ยวเราลงโพสต์เดี๋ยวเราลงโพสต์เลยเดี๋ยวลงโพสต์
ทุกอย่างดีมาก
ต้องรอดูในโพสต์
ใช่
ใช่ครับ
ก็ EP นี้จบแล้วนะส่วน EP 6 ก็อย่าลืมติดตามรายการของเราต่อๆไปนะครับ AIBAO All Rounder เนี่ยทุกคนติดตามต่อๆไปแน่นอนครับ
แน่นอน
สำหรับ EP นี้พวกเราขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อยากให้โตก็ต้องเชื่อใจ Yeah.